สำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮม ขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวนะคะ มีขนาดถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง จอด อยู่ใกล้เซ็นทรัลศาลายาค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ เรามาชมรายละเอียดด้านในกันเลยค่ะ
นะคะจะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ เป็นที่นั่งสำหรับวางโซฟาและห้องทีวีได้นะคะ ติดกันก็จะเป็นห้องทานข้าวค่ะ แล้วก็จะมี โต๊ะทานข้าวนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ชั้นตู้ใส่ของเล็กๆสำหรับวางของ แล้วก็ อันนี้จะเห็นเลยว่าจะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ค่อนใหญ่ค่อนข้างใหญ่ที่จะเตรียมอาหารได้ มีตู้เย็นพร้อมค่ะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ อาบน้ำชั้นล่างได้ค่ะ ก็ถัดออกมาก็จะเป็นห้อง เราสามารถทำเป็นห้องครัวใหญ่ หรือลานซักล้างได้สบายๆนะคะ มีช่องแสงที่แบบว่าโปร่ง แล้วก็มีปั๊มน้ำ มีแท้งน้ำขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ด้านนี้นะคะ ด้านนอกสามารถทำเป็นครัวอีกครัวหนึ่งได้เลย เป็นครัวเขาเรียกครัวที่ครัวอาหารไทยได้ค่ะ
มาค่ะ เราขึ้นบันไดไปชมด้านบนชั้นสองกันค่ะ
มาชมกันค่ะ ด้านบนนะคะ มีสามห้องนอนค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ กว้าง ที่ขนาดใส่เตียงหกฟุตได้สบายๆนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้ชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ มีแอร์หนึ่งตัวค่ะ ในห้องนอนใหญ่ ต่อไปค่ะ จะเป็น ห้องนอนเล็กอีกสองห้องนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่มีเตียงพร้อมนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ห้องนอนที่สามค่ะ ขนาดพอๆกันนะคะ ห้องนอนสองห้องนอนสาม ค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ มีอ่างล้างหน้า มีที่ทำน้ำอุ่น พร้อมใช้งานค่ะ
สนใจนัดชมบ้านได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แปด แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แปด แปด เก้า แปด แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ